闘志爆発。絶対に倒す。特別なクエストが来ていますよ。
修羅の猛衆鬼人なりて。哀れな竜にまといつく。せめて人たち悲壮の覚悟鎧兜のまがいに挑む。合唱もはや敵なし引き逃れ。
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงนะครับวันนี้ลุงก็มาทำตามสัญญาแล้วนะครับลุงจะพามาดู quest Monster Hunter เลื่อนขั้นห้าดาวนะครับกับ monster ที่ชื่อว่า Magnamalo ของเรานะครับ ลองลอยตามมาดูกันเลยนะครับ เจ้า Magnamalo ของเรานี่ก็เป็น monster หลักของภาค Rise เลยนะครับเป็น monster สายพันธุ์ประเภทเขี้ยวนะครับ ถ้าการโจมตีของเจ้าตัวนี้ก็จะติดสถานะนะครับมีลูกไฟติดสถานะระเบิดนะครับ การโจมตีหลักๆก็อาจจะเป็นพุ่งชนนะครับ ตวัดหางฟาดหางนะครับ อาวุธของมันนะครับ เท้าหน้าสองเท้าก็จะมีใบมีดติดอยู่นะครับขนาดใหญ่แล้วก็ หางที่โจมตีได้หนักหน่วงนะครับเป็นเหมือนกับใบมีดสามใบอยู่ตรงหางนะครับ เจ้า Magnamalo นี่ก็จะเป็นประเภทสัตว์ที่ดุร้ายนะครับกินพวกเดียวกันเองเพื่อมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับเวลาอ่อนแอหรือว่า พลังลดน้อยลงนะครับก็ จะกินพวกเดียวกันเพื่อฟื้นฟูพลังนะครับ เป็น monster ที่ดูแล้วทรงพลัง พลังสิวะเอ้ยเออน่าเกรงขามนะครับ นี่นะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับทุกคนก็คงเห็นกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้คือไอ้หมูป่านะครับ ซึ่งหลายๆภาคเรามักจะตายกับไอ้ monster พวกนี้นะครับ ทำให้เราเสียจังหวะนะครับไม่ครับเจ้า Magnamalo นะครับ เป็น monster ที่โจมตีทำ combo ได้ ถือว่ารุนแรงนะครับและต่อเนื่อง ครับสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับดูนะครับลูกไฟ ล่องลอยมานะครับถ้าเราติดสถานะไปพักหนึ่งเราก็จะ ระเบิดเลยนะครับ สามารถรักษาได้โดยการกลิ้งตัวนะครับ เป็น monster ที่ยังใช้เสียงคำรามแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ต้องใช้มืออุดหูอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น quest ห้าดาวหมู่บ้านอยู่นะครับการโจมตีของ monster ห้าดาวตัวนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้รุนแรงมากนักแต่ถ้าเทียบกับ ชุดหรืออาวุธที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ยังถือว่า พอตัวนะครับถือว่าก็ยัง เหงื่อตกอยู่นะครับ <laughs> เหนียวมือนะฮะเจอตัวนี้เข้าไป ถ้าเราไม่ได้รีบทำ quest มากมายหรือชิวๆกับ เวลาของเราก็แนะนำให้วิ่งเก็บ เจ้าแมลงบัฟของเรานะครับให้มีหลอดเลือดหลอด stamina ที่ยาวกว่านี้นะครับเพื่อการโจมตีที่เราโดนแล้ว อาจจะ ทำให้ไม่ถึงตายนะครับโดยบางครั้งเนี่ยเจ้า Magnamalo เนี่ย combo เนี่ยชุดเดียวเนี่ย จะทำให้เราตายได้เลยนะครับ นี่ครับคำรามก็ยังทำให้เราต้องใช้มืออุดหูอยู่ ครับ โอ้โหยังถือว่าเป็น monster ที่ในช่วงแรกเนี่ยเจอแล้วยังเดาทางหรือจับทางเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีการโจมตีที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
ガツンとやっちゃうよ。
quest ห้าดาว quest นี้นะครับถ้าเราเอ่อ เสร็จภารกิจได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย จบเนื้อเรื่องของ part แรกนะครับ เอ่อเหมือนเราซื้อเกมมาครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะจบเนื้อเรื่องแค่ ตรงนี้เลยนะครับ กำจัดเจ้า ราชา monster ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนในเกมเนี่ยก็จะปลดล็อก นะครับ เอ่อ ไข เอ่อเรียกอะไรวะไขสุ่มนะ skill สร้อยนะครับตอนนี้เราจะได้สามารถทำสร้อย skill ได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับ อาวุธดาบยาวนะครับ ที่จะให้เรามาฟรีๆเลย ก็อีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจบภารกิจแล้วเนี่ย จะได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลุงก็ทำ quest หมู่บ้านอย่างเดียวเลยนะครับ ปลดล็อก หลายๆอย่างก็ยังไม่ได้มีมากมายนักนะครับ เก็บ ไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปดูว่า ตามเนื้อเรื่องของ quest แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะได้มาประมาณไหนนะครับไม่อยากไปเล่นแบบลัดแล้วก็ ไปทำอาวุธที่มันแบบ โหดหรือชุดเกราะที่มันดี เกินไปนะครับที่จะมาสู้กับเจ้าตัวนี้มันจะทำให้เกมเล่นแล้ว ความสนุกอาจจะน้อยลงนะครับ หรือไม่ก็ไม่ได้น้อยลงครับเพราะว่า เอ่ออันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะลุงก็ ก็ก็ไม่ได้ว่าบังคับว่าจะต้องเล่นตามลุงนะครับเพราะว่า ลุงก็เคยเล่นแบบ เล่น quest ใน hub หรือไป high rank ลัดไปเลยก็มีนะครับเพราะว่ายังไง ถ้าคุณจะไปเล่นใน hub หรือใน high rank เนี่ย คุณก็ต้องใช้ชุดอาวุธที่เริ่มต้นเหมือนกันทุกคนอยู่แล้วนะครับก็ก็ไม่ถือว่า ใครได้เปรียบใครนะครับแค่ว่าการไปเล่น quest ใน hub เนี่ย อาจจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับกับการโซโล่นะครับหรือว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะครับที่เขามีชุดเกราะอาวุธที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย เข้าไปใน hub เนี่ยแล้วเรายัง ชุดน้อยๆเนี่ยอาศัยให้เขาช่วยฟาร์มอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า ความสนุกความท้าทายนะครับถ้าได้ลองโซโล่ดูแล้วก็จะ หัวอุ่นๆนะครับ ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับว่าจะเล่นแนวไหนนะครับแต่ว่าใน คลิปของลุงนี้ก็จะทำเป็นเล่นไปเรื่อยๆตาม quest นะครับ หมู่บ้านเลย monster ตัวนี้ก็ครับสามารถ พ่นนะครับพ่นจะเรียกว่าพ่นหรือว่าปล่อยพลังดีกว่าปล่อยพลัง เอ่อเป็น ลูกไฟนะครับหรือเป็นละอองนะครับ ที่สามารถระเบิดได้นะครับ ตัวมันก็คล้ายๆกับอะไรนะสิงห์ ของ จีนนะครับหรือของญี่ปุ่นเอ๊ะลุงก็ไม่มั่นใจนะจะว่าเป็นเหมือนแมวก็ใช่นะ จะว่าสิงโตก็ได้นะ โอ้โห นะครับ ถ้าตะปบของมันเนี่ยก็ รู้สึกจะโจมตีสองครั้งนะครับตะปบมือซ้ายนะครับตะปบมือขวานะครับ แล้วก็จะมีการชะงัก แป๊บหนึ่งครับสามารถทำให้เราเนี่ย มีช่องว่างในการโจมตีได้นะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับอ่าจะมีช่องว่างนิดหนึ่งนะครับโจมตีได้ อย่าไปกลัวนะครับ เฟส เลื่อนขั้นนะครับว่า เราจะไหวกับมันไหมนะครับลองมา นอนแมวบ่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็ผ่านได้แน่นอนนะครับ ชุดอาวุธก็ยังเป็น อาวุธ จาก เฟสเก่าๆอยู่นะครับอาวุธน้ำแข็ง โอ้ลุงจำชื่อเจ้าตัวนี้ไม่เคยจะได้สักทีเลยนะครับ แล้วก็ ชุดก็เน้นไปทาง เพิ่มโอกาสติด critical นะครับ มีแค่นั้นเลยนะครับ แต่ลุงก็มีการบวกนะครับบวกชุด นะครับเพิ่มความอึดขึ้นมา อีกนิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นชุด ของเควสหมู่บ้านอยู่นะครับ ปั๊บ เคาน์เตอร์ไม่ได้ อาวุธของเจ้าบาริออสนะครับโอ้โหกว่าจะนึกออก นึกถึงกี่ครั้งกี่ครั้งก็จำไม่ค่อยจะได้นะครับบาริออสนะครับ ดาบยาวค่า critical โอกาสติดนะครับ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกด้วยการ rampage อาวุธเข้าไปอีกหกนะครับได้สามสิบหก นะครับแล้วก็บวกค่า critical ไอของชุดเข้าไปอีกรู้สึกว่าจะอยู่ราวๆหกสิบนิดๆนะครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วสำหรับ ลุงใน quest หมู่บ้านนะครับ หลังๆมา monster เลือดน้อยลงเนี่ยก็เริ่มจะใช้ท่าที่แบบ โหดขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าจังหวะที่ มันชาร์จพลังนะครับโมโหแล้วเนี่ยการโจมตีมันจะหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะครับรวดเร็วนะครับ อ้าวหนีเราละ อาวุธถ้า เข้าคมเหลืองแล้วเนี่ยรับประกันได้เลยว่าฟันแล้วเด้งนะครับ อย่างน้อยก็ อาวุธอะไรก็ได้นะครับแต่ลุงแนะนำว่าถ้าให้ดีก็เป็นคมเขียวนะครับ แล้วก็เลือกที่มัน ยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าคมสั้นเนี่ยฟันแป๊บเดียวมันก็กระเด้งแล้วต้องมาเสียเวลา การรับอาวุธนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการ โจมตี monster ได้นะครับเปิดช่องว่างให้ monster โจมตีเรานะครับซึ่งซึ่ง เล่นค่อนข้างจะลำบากนะครับ อ่ายาหมดนะครับ อ่าผสมขอยาหน่อยนะครับปกติ พกแต่ยาขวดเล็กนะครับแปดขวดนะวันนี้เจอกับ quest ห้าดาวลุงก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับยังไงก็พกยาขวดใหญ่ติดตัวไปก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวยังไง quest นี้ก็ลองติดตามชมกันต่อดูได้เลยนะครับเดี๋ยวหลังจากจบ quest เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของ เอ่อ ที่ quest ปลดล็อก อะไรได้บ้างเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าลุงก็คงไม่ได้ขอพูดตรงนั้นนะครับ เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับลุงก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องตอนจบ ของ หมู่บ้านให้นะครับว่าจะดำเนินต่อไปยังไงนะครับ หลังจากที่เรา จัดการเจ้า Magnamalo ตัวนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่ายังไงลุงก็ขอฝากคลิปฝากติดตามลุงด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิป หน้าคลิปสุดท้าย
恐竜いくよ。
คลิปจบของ Monster Hunter Rise Quest หมู่บ้านครับผมสวัสดีครับ
恐竜大成功。言うこと聞きなさい。これでおしまい。ガツンとやっちゃうよ。闘志爆発。もらい。ガツンとやっちゃう。もうしんどいな。
絶対に倒す。お仕置きだ。どうだ。役得役得。素材いただき。やっほー。帰るとしますか。